ยังไม่ถึง่
นี เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยว มันแก่หรือยังลูก เดี๋ยวดูก่อน อุ๊ย มันแก่แล้วเนี่ย นี่เขาเรียกว่าต้นต้อยติ่ง นี่ เอาไป เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะคะ นี่เด็กๆ เดี๋ยวจะไปทำอะไรให้ดู นี่ จะเอาไปใส่น้ำ คอยดูว่ามันจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะคะ
ไม่ถึงอะไร
ใช่ มีหลายอันเลยใช่ไหมลูก
หนึ่ง
นี่ ได้หลายอันเลย นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำนะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำดูนะลูกนะ ว่ามันจะเป็นยังไง คอยดูนะ คอยดูนะคะ
มันจะสีดำ
ฮะ
มันจะแตก
จริงเหรอ เดี๋ยวไปดูกันเลยไหมลูก ระวังรถนะคะ มีรถไหมคะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีข้ามได้ใช่ไหมลูก
เลย
โอเค เก่งมาก ไปข้ามเลยค่ะ อย่างนี้เรา แล้วเราทีนี้เอามาแล้วนะคะ เราเอา อ่า นี่ ไอ้สีดำๆเนี่ยเขาเรียกว่า <coughs> เม็ดต้อยติ่ง หรือเรียกอีกอย่าง ต้นป๊อแปะ คอยดูนะ ปฏิกิริยามัน เราจะโยนใส่ในน้ำ ในกระมังเนี่ย ในกระมังใหญ่ๆนี้ คอยดูนะคะ คอยดูนะเด็กๆ คอยดูนะ ดูมันจะเป็นยังไง ดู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 ว่ามันจะเป็นยังไง น้ำถอยหลังเลยไหมนั่นนั่นนั่น <laughs> อุ๊ยอุ๊ย กระเด็นเลยไหม กระเด็นเลยไหม โอ้ยถ้ามีเยอะๆคงจะสนุกน่าดูเลยใช่ไหมลูก อือหือ โอ้ย ยังไม่หมด ยังแตกไม่หมดลูก อันนี้ยังไม่แตกเลย แตกหรือยัง อันนี้ เอ้ย ยังแตกไม่หมด ยังแตกไม่หมด โอ้ย เหลืออยู่สองอัน ไม่แตกหรือเปล่า หรือว่าแตกช้า โอ้ย อันอีกสอง อีกสองลูกไม่แตก อีกสองเม็ดไม่แตก โอ้
อืม
อืม นี่นิว ไอตัวอึ่งอ่างเราไปหรือยัง มาดูตัวอึ่งอ่าง อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง <laughs> อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง คอยดู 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 พี่นิว คอยดู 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 คอยดูตัวอึ่งอ่างมันไปหรือยัง ไปหรือยัง อุ้ยยังไม่ไปนี่นิว
นี่
ตัวอึ่งอ่างยังไม่ไป นี่แอบ ตัวอึ่งอ่างมันแอบ ตัวอึ่งอ่างมันแอบลูก
นี่
ใช่ไหมกล้าจับไหมนี่นิวกล้าจับไหมลูกงั้นลองเอามือแตะๆดูสิลูก เอามือแตะๆนิดนึง มันไม่กัดลูก มันไม่เป็นไรด้วย <laughs> โอเคให้เขาปล่อยให้เขานอนนะลูกเนาะ
นะ
เขากำลังนอน เขากำลังนอนอยู่ ปล่อยให้เขานอนนะลูกเนาะ ไม่ไปกวนกวนเขาเนาะ ไม่ไปกวนเขานะบ๊ายบาย
ไม่ก็ฉาบ
บ๊ายบาย
ต้องแข็งแรง
อืม บ๊ายบาย
ใช่ไหม
บ๊ายบายนะ ตัวอึ่งอ่าง
ต้องนอนแล้วนะ
เขาง่วงนอนแล้วเอาปล่อยให้เขานอนนะเอาปล่อยให้เขานอน
เอา ไม่ไม่
บายบายโอเคบอก
ไปกันนะ
นี่นี่นิว
ห้ามนั่งให้นะ
เออไม่ต้องร้องไห้นะอ่ะแล้วนี่นิวบอกเพื่อนๆได้ด้วยไหม นี่นิวบอกเพื่อนๆสิว่า
วันวัน ก็ไปเล่นตัวก่อนนะ
<laughs> แล้วไงต่ออีกอย่าลืม
เราดุม เกิดจิตจำให้ เติม
ช่อง
ใจ
ช่อง
ต้อง
แม่ชินานาด้วยนะคะ
ต้องแม่ ที่นอนและนะคะ
อย่าลืมให้กำลังใจกันเยอะๆนะ
อ่า
บ๊ายบาย
อ่ะ พี่นอนนอนเลย